สวัสดีครับน้องๆ TOT Young Club ทุกคนนะฮะเป็นยังไงกันบ้างไม่เจอกันน่าจะนานพอสมควรเลยเดียว พี่อาจารย์ศุภเดชก็ตอนนี้ก็ยังรับหน้าที่เดินสายเป็นวิทยากรให้กับ TOT อยู่นะครับผมตอนนี้ก็มาที่จังหวัดชลบุรีที่พัทยานะฮะวันนี้ก็มาพูดหัวข้อเทคโนโลยีเทรนด์ในปี 2011 อีกเช่นเดียวกัน ก็คิดถึงทุกคนนะไม่รู้ตอนนี้ทุกคนเป็นไงกันแล้วบ้าง อยากจะให้ทุกคน ทำหน้าที่เป็นเยาวชนที่ดีนะครับผมแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างสนุกสนานแล้วก็อย่างมีประโยชน์ แล้วก็รักกันไว้นานๆแล้วอนาคตเนี่ยมาอยู่ในวงการเทคโนโลยีด้วยกันมาทำงานเพื่อสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยกันนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของการเปิดเทอมนะคะอาจารย์มีเว็บไซต์อะไรหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่อยากจะให้น้องๆแนะนำน้องๆบ้างคะ
โอ้ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วเนี่ยแน่นอนครับก็การศึกษาก็ต้องมาก่อน ถ้าเกิดใครอยากจะทำรายงานนะก็แนะนำให้ไปค้นหาในวิกิพีเดียนะฮะ wikipedia.org เป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสารานุกรมไว้ทุกอย่าง ประมาณตอนนี้รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 500,000 กว่าหัวข้อแล้ว ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวที่แบบว่าน่าสนใจมากมายก็ลองไปอ่านดูนะครับผมก็นะครับวิกิพีเดียสุดยอดมาก แต่อย่าเอามาทำรายงานกันมั่วซั่วห้ามก๊อปแปะด้วยเข้าใจไหม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ